มาทันอยู่คันเดียว ก็พี่ต่ายมาถึงปุ๊บก็เห็นเขาลงลงกลับหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปถ่ายมิวตัวนี้กัน มิวตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น พันเก้าหรือสามพัน เดี๋ยวเก็บรูปก่อน ก็ตอนนี้เกือบเจ็ดโมงแสดงว่ารถน่าจะมาประมาณสักพักหนึ่งแล้วแหละ อันนี้ก็จะมาน่าจะมาประมาณสักแปดคันมั้ง ไปเราตามไป เจ้าตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวอันติเมตนะครับ อันนี้เขามากี่คัน มา วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิ มากี่คันครับ
หมายถึงรถสินค้าหรือรถเทรลเลอร์ครับ
ตัวตัวรถคันนี้ครับรถใหม่ครับ
แปดคันครับผม
แปดคัน เดี๋ยวพี่ต่ายจะเดินไปดูเดี๋ยวเข้างานกัน แต่จะเดินไปดูว่าเขามากี่คัน มาแปดคันอะไรแต่ว่าเป็นรุ่นไหนกันบ้าง เจ้าตัวนี้จะชัวร์เลยเป็นตัว Ultimate ตัว Ultimate ถ้าเป็นเครื่องพันเก้านะครับเป็นเครื่องพันเก้าหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พันสีขาวมุกจะบวกเพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง ไอ้ตัวนี้เครื่องเครื่องสามพันเครื่องสามพันหนึ่งล้านสี่แสนอะไรโอ้จำราคาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายไปสแกนหน้าเข้างานกัน แต่จะเดินไปดูให้ว่าจะถ่ายรุ่นไหนกันวันนี้